นายกสมาคม เทศบาลนครและเมือง ท่านนายกสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทย พี่น้องชาวท้องถิ่น พี่น้อง นายกทั้งหลายที่มาร่วมกันในวันนี้ครับ เทศบาลนครสกลนครได้รับเกียรติอย่างสูง ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันทักษะวิชาการ และงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศ ครั้งที่ 14 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ภายใต้แนวคิด Learning Together for Equality ร่วมกันเรียนรู้เพื่อความเท่าเทียม ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 สิงหาคม 2568 ณ สถานที่ต่างๆ ในเขตเทศบาลนครสกลนคร การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดเวทีให้เยาวชนและบุคลากรทางการศึกษา ได้แสดงศักยภาพ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ นำเสนอผลงาน นวัตกรรมด้านการศึกษา ตลอดจนเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างท้องถิ่นจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมทั้งสิ้น 333 แห่ง และสถานศึกษา 778 แห่ง โดยจัดการแข่งขันครอบคลุมทุกระดับ ตั้งแต่ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา และอาชีวศึกษา ไปจนถึงประเภทไม่กำหนดช่วงชั้นรวม 26 ประเภท 154 รายการ อาทิ การประกวดโครงงาน การแข่งขันหุ่นยนต์ การประกวดเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมจินตลีลา งานฝีมือแขนงต่างๆ ที่กำหนดจัดขึ้นใน 5 สนามแข่งขันในเขตเทศบาลนครสกลนคร ผู้เข้าร่วมแข่งขันล้วนเป็นผู้ชนะจากเวทีระดับภาค ซึ่งผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มข้น นับเป็นตัวแทนที่มีความสามารถโดดเด่นของแต่ละภูมิภาค เพื่อให้มั่นใจว่าการพิจารณาจะเป็นไปอย่างยุติธรรม โปร่งใส และได้รับความยอมรับจากทุกฝ่าย เทศบาลนครสกลนครได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ และคณะกรรมการจากส่วนกลาง ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการตัดสินการแข่งขันนั้นๆ นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมเสวนาทางวิชาการ การจัดแสดงนิทรรศการของผลงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติ แก่ผู้ที่มีผลงานดีเด่นทางด้านการศึกษาประจำปี 2568 รวม 597 ราย ความพิเศษสูงสุดในปีนี้ คือการได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานถ้วยรางวัล แก่หน่วยงานที่มีผลงานโดดเด่นสูงสุด ซึ่งนับเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่ของวงการศึกษาท้องถิ่น แม้จะเป็นครั้งแรกที่เทศบาลนครสกลนครได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในระดับประเทศ แต่เราได้เตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งสถานที่ การอำนวยความสะดวก การต้อนรับ และการดูแลความปลอดภัย โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภายใต้เจตนารมณ์ว่าเราไม่ได้หวังเป็นหนึ่งของการแข่งขัน แต่เรามุ่งมั่นที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดี ต้อนรับทุกท่านด้วยความอบอุ่นและไมตรีจิต ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการ ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการสนับสนุนการจัดงานเป็นอย่างดียิ่ง จึงใคร่ขอความกรุณาท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ